สวัสดีค่ะ พี่ๆใช้กระบะ Revo Prerunner รุ่นนี้อยู่หรือเปล่าคะถ้าเกิดว่าถึงรอบเปลี่ยนยางนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆค่ะ ขนาดล้อเดิมของลูกค้านะคะ เป็นขอบ 17 ค่ะล้อขอบ 17 นะคะ ยางจะเป็นเบอร์ 265 65 R17 วันนี้ตั้งใจมาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางเป็นขนาดขอบ 18 ค่ะ รุ่นเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นของ Revo Prerunner 2.8 ขอบ 18 ค่ะ ราคาชุดละ 29,000 บาทนะคะ เมื่อกี้จะเป็นยางคู่ตัว Bridgestone ค่ะ จะมีรุ่นไหนบ้างนะที่ใส่ได้ พี่ๆเดินตามมาเลยค่ะ ชุดแรกนี้นะคะจะเป็น GR Sport ขอบ 18 ค่ะ หายากมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ชุดละ 39,000 บาท ยางมาคู่ตัว Bridgestone ค่ะ แล้วก็ Fortuner นะคะ Legender ขนาดล้อขอบ 20 ค่ะ ชุดละ 29,000 บาท Revo 2.4 ขอบ 17 มีคนจองเรียบร้อยแล้วค่ะ และสุดท้ายนะคะล้อ Fortuner Leader ขนาดขอบ 18 ชุดนี้ยางคู่ตัว Bridgestone ค่ะ ราคาชุดละ 33,000 บาท ราคา soft ลงมาหน่อยก็จะเป็นยางคู่ตัว Dunlop ชุดละ 29,000 บาท เดี๋ยวให้น้องลองเทียบให้ลูกค้าได้ชมก่อนนะคะ ล้อหน้าจะเป็น GR Sport ขอบ 18 ชุดละ 39,000 บาท ข้างหลังจะเป็นของ Revo ตัว 2.8 ขอบ 18 เช่นเดียวกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 29,000 บาท ราคาห่างกัน 10,000 เลยนะคะ ทั้งนี้อยู่ที่ความชอบส่วนตัวแล้วค่ะ สเปคยางที่ติดมานะคะ ยี่ห้อเดียวกันเลย Bridgestone Dueler HT 684 ยางเบอร์ 265 60 R18 สำหรับปีที่ผลิตยางนะคะ ยางยังเป็นสัปดาห์ปลายปี 2022 อยู่ค่ะ สัปดาห์ที่ 40 ขึ้นนะคะ ทางนี้ล้อและยางป้ายแดงของที่ร้าน โดยเฉพาะยางนะคะ เราจะรับประกันให้ลูกค้า 2 ปีค่ะ 2 ปีในที่นี้คือ โครงสร้างยางเสีย บิดเบี้ยว ผิดรูปก่อนหมดอายุการใช้งานนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไปเบียดตำแตกฉีก ทุกๆ กรณีในส่วนตรงนั้นทางร้านไม่ได้รับประกันค่ะ ลูกค้าใช้งานได้สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ เพราะว่ายางที่ติดมากับรถยนต์มาจากศูนย์รถยนต์เนี่ยค่อนข้างทนค่ะ QC นี่แน่นมากๆเลยนะคะ เหมือนที่ลูกค้าออกรถป้ายแดงมาครั้งแรก กว่าจะได้เปลี่ยนยางอีกทีคือใช้ยาวๆไป 3-4 ปีเลยค่ะ สรุปว่านะคะลูกค้าเลือกเป็นล้อ GR Sport ขอบ 18 ค่ะ ชุดละ 39,000 บาท ของเก่าเทิร์นเป็นส่วนลดก็ลดหลั่นกันไปค่ะ ตามสภาพล้อและยางเดิมของลูกค้านะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้านะคะมาไกลพอสมควรค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดชัยนาทนะคะ หากพี่ๆสนใจรุ่นนี้ถ้าพลาดชุดนี้ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดว่ามีของเข้าใหม่จะรีบอัปเดตผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ มี 2 สาขานะคะ สาขา 2 อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ วันนี้สาขา 2 มารับของด้วยค่ะ วันไหนที่พี่เขามารับของนะคะ เราก็จะแจ้งผ่านทางหน้าเพจค่ะ เผื่อพี่ๆสนใจระหว่างปทุมธานีไปชัยภูมินะคะ สามารถสั่งซื้อสินค้านัดรับคนละครึ่งทาง ไม่เสียค่าจัดส่งค่ะ ที่นู่นนะคะก็จะมีล้อและยางป้ายแดงเหมือนกันเลยนะคะ ยกเว้นแต่ตัวท็อปๆจริง ๆ ค่ะนะคะ แต่สามารถสั่งให้เราจะส่งไปติดตั้งที่นั่นได้นะคะ ราคาที่สาขา 2 จะสูงกว่าที่ชัยภูมิ 500-1,000 บาท พี่ๆสามารถสอบถามเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ